ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับคีย์บอร์ดราคาแพงที่สุดของอุ้มนะคะ เป็นเคสคีย์บอร์ดราคาเหยียบหมื่นค่ะ กับ Magic Keyboard ตัวนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับหน้าจอ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ทำไมมันถึงต้องแพงขนาดนี้นะคะ แล้วมันมีดียังไง เดี๋ยววันนี้อุ้มมาค่อยๆเล่าให้ฟังจากประสบการณ์วันแรก เมื่อกี้อุ้มเพิ่งแกะกล่องออกมานะคะ ก็ค่อยๆเล่าไป ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามันเทียบกับ MacBook แล้วจะเป็นยังไง ใช้งานได้ใกล้เคียงขนาดไหน เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมาดู overview กันก่อนเอาเริ่มแรกเลยสิ่งที่อุ้มรู้สึกชอบมากตั้งแต่อุ้มแกะมันออกมาก็คือเรื่องของวัสดุนั่นเองค่ะ วัสดุของมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ body เองก็ตามไล่ไปจนถึงคีย์บอร์ดนะคะ ตัวปุ่มต่างๆบนคีย์บอร์ดเนี่ยจัดวางออกมาได้ถือว่าทำได้ดี คือไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ากับตัว MacBook หรอกค่ะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะวางออกมาให้เราสามารถที่จะกดได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ตัว trackpad เองค่ะ ไม่ได้มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน แต่เมื่อกี้ทดลองใช้แล้วก็ถือว่าเป็นธรรมชาติดีนะคะ ตัวปุ่มกดต่างๆค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนทั้งตัววัสดุเองแล้วก็ feeling การกดเสียงต่างๆนะคะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูแล้วกันว่า feeling มันเปลี่ยนไปขนาดไหนค่ะ แล้วก็ตัวที่ตัวเคสเองเนี่ยมีพอร์ตมาให้นะคะ เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C เพิ่มมาให้ แปลว่าเราสามารถจะชาร์จไปด้วยพร้อมกับเราสามารถจะเสียบพวกไฟล์ต่างๆเนี่ยเข้าสู่ตัว iPad Pro ของเราด้วยค่ะ อันนี้ก็มีประโยชน์ขึ้นมาแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยตัวจอยมันเป็นยังไงค่ะ เวลาเราปิดนะ ปิดจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้าจะเรียบๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีโลโก้ Apple อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องนะคะสำหรับกล้องแบบนี้ วิธีการเปิดใช้งานนะคะ เราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้ ตัวล็อกนะคะ ตัวจอยของมันเนี่ยจะถูกล็อกไว้อยู่ในตำแหน่งนี้เสมอ ไม่สามารถที่จะง้างไปไหนได้แล้วนะคะสำหรับตัวจอยตัวนี้ แต่ตัวที่สามารถที่จะยกได้หรือว่าตัวที่จะเอียงได้ก็คือตัวแถบด้านบนตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอียงได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือหงายสุดแหละประมาณนี้ แล้วก็ตรงสุดก็คือแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะเอา iPad ไปติดทำยังไง ไม่ต้องคิดเลยเลยค่ะ วางยังไงมันก็ติดนะคะ มันจะใช้แม่เหล็กเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยแน่นหนามากสำหรับการติดตั้งเมื่อกี้อุ้มลองเขย่าดูแล้วนะคะ <laughs> ไม่ไม่หลุดนะคะ ก็เอ่อพอติดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บค่ะ ตัวนี้ก็จะเริ่มของกลายเป็นเรียกว่าเป็น iPad เกินโปรและ เพราะว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะทั้งพิมพ์ได้ทั้งใช้ trackpad ได้ trackpad เนี่ย หลังจากที่ iPad โอ เอส นะคะ อัปเดตมาเป็นตัวล่าสุดปุ๊บ เราจะเห็นได้เลยว่าทุกอย่างนะคะ มันเรียกว่าเป็นการใช้งานที่synchronize กันมากๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติอันนี้นะ เห็นไหมพออุ้มเริ่มขยับมือนะคะ ตัว trackpad เนี่ยจะทำการเลื่อนแหละนะคะ จะทำการเลื่อนแบบนี้แหละ ทีนี้ไม่ว่าอุ้มจะไปที่ไหนก็ตามค่ะ เช่นมุมขวาบนแตะหนึ่งทีนะคะ ตัวช่องนะคะ หรือว่าตัวตัว cursor ตัว cursor มันจะทำการเปลี่ยนไปตามช่องต่างๆนะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันแบบนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตดูอีกค่ะ ตัวคีย์บอร์ดจะมีbacklit นะคะ หรือว่ามีไฟที่อยู่ข้างใต้ตัวตัวเคสนั่นเองตัวคีย์บอร์ดนะคะอ้าวถามว่าไฟมันสว่างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตปิดให้ดูนิดหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นกันนะคะ ขอปิดไฟให้ดูเลย เวฟโอเค อันนี้นะคะ ไฟของมันเนี่ยจะสว่างอยู่ที่ระดับประมาณนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าในเวลากลางคืนนะคะ คุณยังสามารถที่จะนั่งพิมพ์งานได้แม้แฟนคุณจะหลับไปแล้วนะคะ ก็เราสามารถที่จะพิมพ์ได้เพราะว่าเราเห็นทุกอย่างชัดเจนมากค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวไฟ backlit ด้านล่างนะคะ ไปดูที่อย่างอื่นกันต่อดีกว่า ทีนี้คำถามถัดมาค่ะ น่าจะอยากทราบกันว่า trackpad เนี่ยมันทำงานใช้ได้ถึงระดับไหนนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัว MacBook ที่อุ้มใช้อยู่แหละ แต่ว่าอาจจะมีบางฟังก์ชันที่ใช้งานได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวแอปพลิเคชันนั้นๆนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการสมมติเปิดอะไรก็ได้นะคะ สมมติเปิด Chrome อยู่แบบนี้ ต้องการจะกลับหน้า Home เราก็แค่ใช้ สาม นิ้วนะคะ ลากออกปุ๊บแบบนี้ก็จะเป็นการออกไปสู่หน้า Home ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราต้องการจะเปิดดูแอปพลิเคชันที่เปิดไว้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่หน้าไหนก็ตาม คุณก็ใช้ สาม นิ้วของคุณเนี่ยลากขึ้นมา ลากขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเจอกับแอปพลิเคชันที่เราทำการเปิดค้างอยู่ แล้วก็จะเปิดไปที่แอปไหนก็เปิดไปค่ะ ทีนี้ถ้าคุณจะไปที่แอปก่อนหน้านี้ที่คุณเปิดไว้ หรือว่าแอปหลังจากนี้ที่คุณเปิดไว้นะคะ คุณก็แค่ใช้ สาม นิ้วเลื่อนเลื่อนไปทางขวานะคะ เลื่อนไปทางซ้าย อันนี้คือ basic ที่เราใช้งานกันอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นพื้นฐานทั่วๆไปค่ะ ก็เวลาใช้งานจริงๆ เช่น สมมติอุ้มใช้งานกับไอตัว Luma Fusion อะอย่างหน้านี้นะคะ หน้า Home แบบนี้ต้องการจะเลื่อนไปที่หน้าถัดๆไป เราก็ใช้ สอง นิ้วในการเลื่อนแบบนี้นะคะ เข้าไม่ว่าจะแอปไหนก็ตามค่ะ จริงๆ ตรงนี้ก็คือ smooth มากเลย คือใช้ สอง นิ้วนะคะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงแบบนี้ก็จะสะดวกสะดวกมากขึ้นนะคะ แทบจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับหน้าจอเลย แล้วก็เสียดายอย่างเดียวมันไม่มีพวกปุ่มปุ่ม command แถวบนน่ะเออไอที่เป็นปุ่มแบบปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ อันนี้ไม่มี ทีนี้ถ้าสมมุติคุณต้องการใช้ทางลัดของคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยอยู่ในแอปไหนนะคะ ให้กดที่คำว่า command ค้างไว้ มันจะเด้งขึ้นมาว่าที่แอปพลิเคชันนี้สามารถใช้ command อะไรได้บ้าง อย่างตัว Chrome ก็จะใช้เป็น Command T เพื่อเปิด New Tab นะคะ Command Shift Command N เพื่อเป็น New Incognito Tab อะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถจะกดดูได้ ต้องการจะให้มัน reload ก็กดเป็น Command R นะคะ ก็จะทำการ reload อ่ะลองลองให้ดู Command R เรา reload อ่าแบบนี้ออกก็สามนิ้วสไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่ะสาธิตให้ดูอีกทีแล้วกัน อย่าง Luma Fusion ค่ะ จากเดิมเนี่ยเราใช้นิ้วลาก นิ้วเราบังทุกอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้พอมันมี trackpad แล้วโอ้ชีวิตง่ายแล้วค่ะ ก็จริงๆ อันนี้คือเป็นเซนสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแหละ ก็คือเวลาเราลากใช่ไหมเราก็ใช้นิ้วชี้เราลากมาเราก็ใช้นิ้วขวาของเราเขี่ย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 ลงมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่ช่องพวกนี้ก็ขยับขยายเลื่อนเลื่อนอะไรแบบนี้นี่สบายบรื๋อมากนะคะ ก็ใช้นิ้วลากเหมือนเดิมฟึบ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 อ่าอันนี้ก็เป็นปกติสำหรับการเเวลาเราเล่นพวก MacBook อะเนาะก็ใครที่รู้สึกว่าเวลาใช้นิ้วมันไม่สะดวกค่ะ trackpad ก็จะช่วยคุณได้เยอะมากเลย เดี๋ยวมาต่อที่ feeling การพิมพ์กันนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองพิมพ์ให้ดูแล้วกันว่าพิมพ์ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะ มุมซ้ายล่างนะคะ เลือกภาษาได้เลย พิมพ์ภาษาไทยก่อนนะคะ ทดสอบ การพิมพ์ โดยใช้ Magic Magic Keyboard อ่ะ Keyboard โอเค ประมาณนี้ก็คือการพิมพ์ feeling สำหรับอุ้มนะ อันนี้สำหรับอุ้มคนเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ถนัดมือเท่า MacBook ค่ะ ยังมีบางปุ่มที่แบบ เอ๊ะ เรายังงงๆ เอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราแบบคุ้นเคย คงต้องแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ในการใช้พิมพ์นู่นพิมพ์นี่ค่ะ แต่ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกแหละว่าเอ่อจาก iPad เดิมนะคะ ที่คีย์บอร์ดของมันเนี่ยแทบจะอุ้มว่าสำหรับอุ้มคืออุ้มพิมพ์ลำบากอะพอมาเป็นตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออสบายขึ้นเยอะนะคะ ในการทั้งการวางมือเอยทั้งการใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในตัวที่เป็นตัว Magic Keyboard พวกนี้ด้วยนะคะ รวมทั้งตัว Trackpad เองก็สามารถที่จะรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ Double Click การ Triple Click นะคะ อะไรพวกนี้หรือว่าเป็นการลากทั้งหมด Copy อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเรื่องของเออตัวคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็แสงด้านหลังเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนนะ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะคะ ถูกออกแบบดีไซน์มาได้ใกล้เคียงกับตัว MacBook มากๆเลย สังเกตดูดิ เห็นปะแต่ละตัวนะคะ trackpad อุ้มว่าก็เล็กไปนิดนึง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าลำบากในการแบบขยับมือหรือว่าการกดอะไรแบบนี้นะคะสำหรับอุ้มนะคะ Magic Keyboard ก็ช่วยยกระดับ iPad Pro ขึ้นมาให้มีความใกล้เคียง หรือว่าเสมือนตัว MacBook นะคะ หรือว่า MacBook Pro เนี่ยขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่ถามว่ามันยังใช้ทุกฟังก์ชันด้วยกันได้หรือเปล่านะคะ หรือว่ายังทำได้ใกล้เคียงกับการเป็นคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ้มจะขอไปทดสอบจริงๆว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่ว่านาทีนี้ถ้าถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้ เก้าพัน กว่าบาทจะซื้อไหมคำตอบก็คือซื้อค่ะ เพราะว่ามันช่วยดันนะคะ ให้ iPad Pro เนี่ยนอกจากอุ้มจะมานั่งเล่นเกม หรือว่านั่งดูคลิปอะไรพวกนี้แล้ว ตอนนี้มันสามารถจะใช้ทำงานได้จริงๆค่ะ ผ่านเจ้าตัวนี้นะคะ ตัว Magic Pad แบบนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าจะเอามาให้ดูนะคะว่าทั้งสองตัวเนี่ยใกล้เคียงกันหรือยัง และเดี๋ยวมาตอบคำถามกันจ้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ